เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปโฮมสเตย์ที่มีอาหารทะเลให้กินครบสามมื้อ
กินปูแบบไม่อั้น
ล่องแพโดดน้ำกลางทะเลมีสวนน้ำกลางที่พักกลางคืนสนุกสนานกับนักดนตรีแถมยังมีเก๊กฮวยมีฟองฟรีด้วยนะ
มี
วันนี้ต้องกับ the gang พามาชุดที่ไอเลโฮมสเตย์มาถึงเขาก็ต้อนรับเราด้วยมื้อเที่ยงก่อนเลย ที่เราถูกใจมากๆก็คือหมูชมวงที่เป็นอาหารถิ่นของจันทบุรี และดูนี่สิน้ำพริกไข่ปูแบบแน่นๆกินกับข้าวสวยและร้อนไข่เจียวและผักคืออร่อยมากลงตัวลงตัว แกงส้มชะอมกุ้งกับกะหล่ำผัดกุ้งก็ดีเขายังมีห่อหมกเนื้อเนียนนุ่มให้กินอีกด้วยนะ และถ้าแค่นี้มันยังไม่พอ ที่นี่เขาก็เตรียม station ของส้มตำไว้ให้ อยากจะแซ่บนัวกี่จานก็จัดเอาเลย ขอย้ำไว้นะทุกคนว่าทุกมื้อเป็นบุฟเฟ่ต์จานไหนหมดก็ยกมือขอได้เลย น้ำอัดลมน้ำเปล่าโซดาน้ำแข็ง ชากาแฟโอวัลตินก็มีให้เรากินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แถมยังยกไปกินหน้าห้องพักได้ด้วยนะ อิ่มแล้วก็ได้เวลาของการพักผ่อน ที่นี่เป็นห้องพักริมน้ำแอร์เย็นฉ่ำสะอาดสะอ้านสบายตาลมนี่พัดเย็นทั้งวัน ห้องน้ำก็โอเคมิดชิดแถมยังมีระเบียงหน้าห้องให้นั่งปาร์ตี้ด้วยนะ พักผ่อนในแป๊บเดียวเขาก็พาเรานั่งรถลากไปล่องแพแล้ว ระหว่างทางเราจะได้เห็นความสวยงามของธรรมชาติ แถมมีน้องเหยี่ยวมาบินต้อนรับ และถ้าถึงจุดจอดแล้วก็สามารถกระโดดน้ำเล่นได้ด้วยนะ เรากับ the gang คือสนุกมาก joy มาก แต่ต้องเก็บแรงไว้เพราะต้องไปเล่นสวนน้ำที่หน้าห้องพักอีก ที่นี่เขาเป็นสวนน้ำขนาดย่อมเล่นกันเพลินเลย เล่นน้ำกันสะใจแล้วก็กลับห้องไปอาบน้ำแต่งตัวเจอกับมื้อเย็นกัน และไฮไลท์ของมื้อนี้ก็คือเก๊กฮวยมีฟองเติมกันแบบไม่อั้น น้องนี่สดกดใหม่ทุกเหยือกเหมาะกับสายปาร์ตี้อย่างแก๊งเราสุดๆ ไฮไลท์ไม่ได้มีแค่เครื่องดื่มนะ อาหารก็เวอร์สุดเพราะมื้อนี้เราจะได้กินซีฟู้ดแบบจัดเต็ม กุ้งปลาปูก็กินกันแบบไม่อั้น งั้นมาเริ่มกันที่ปูก่อนเลยแกะออกมาคือมันเยอะมาก ตัวเนื้อตัวกล้ามก็คือหวานฉ่ำแน่นๆ ซีฟู้ดก็เป็นรสชาติที่แซ่บใครที่ชอบกินปูต้องห้ามพลาดที่นี่ กุ้งก็ไม่น้อยหน้ากันมีทั้งลายเสือแล้วก็กุ้งขาวสดอร่อยเนื้อเด้งๆ จะกินคนละกี่ตัวก็กินเข้าไปเลยเขาไม่มีกั๊กปลากระพงก็มาตัวไซส์ใหญ่เต็มจานกินคู่กับน้ำราดมะม่วงสีสาแกเอ๋ยบอกเลยว่าอร่อยเต็มคำสะใจมาก ต้มจืดเต้าหู้หมูสับเขาก็เสิร์ฟมาเป็นหม้อแบบจัดเต็มใครมากับเด็กๆต้องถูกใจมากแน่เลยหอยนางรมเห็นว่าเป็นไซส์เล็กก็แต่สดมากเหมือนเพิ่งแงะออกจากฝาคืออร่อยและหวานฉ่ำและถ้ามีเครื่องดื่มเย็นๆจะพลาดกุ้งแช่น้ำปลาได้ยังไงรสชาตินี่แซ่บซีดเหมาะกับการเป็นกับแกล้มสุดๆและเขายังมีแตงโมเนื้อหวานฉ่ำไว้ให้ล้างปากด้วยนะเอาแล้วไงเครื่องดื่มมันทำงานแล้วไงพวกเราก็เสียงดีเหมือนนักร้องด้วยสิพี่น้ำกับพี่บอลลูนก็เลยขอจัดเลยสิบซิงเกิลใช่แล้วค่ะพวกคุณทายถูกว่าเราเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนแต่ใดๆข้างล่างเวทีคือ joy กันสุดๆเรานี่งงแล้วนะมาโฮมสเตย์หรือมาเข้าค่ายลูกเสือที่นี่มันสนุกแบบสนุกเกินไปในเนี้ยมีเจ้าของโฮมสเตย์ด้วยนะทายมาว่าคนไหนมื้อเย็นยังไม่ทันย่อยเลยต่อด้วยมื้อเช้าอีกแล้วเขาจัดเป็นลายบุฟเฟ่ต์นะอยากกินอะไรก็ตักกินเอาได้เลยเด่นๆของมื้อนี้ก็เป็นผัดปูเส้นจันทร์แล้วก็มีข้าวต้มหมูกุ้งร้อนๆชากาแฟโอวัลตินไส้กรอกขนมปังให้เราเติมพลังให้เต็มอิ่มก่อนกลับบ้านบอกเลยนะมาเที่ยวที่ไอเลโฮมสเตย์คือครบมากได้ทั้งที่พักอาหารกิจกรรมราคาเริ่มต้นแค่คนละ หนึ่งพันหกร้อย บาทกดติดตามกดไลค์กดแชร์อยากพาใครมาก็แท็กเลยตามกันมานะไม่ผิดหวังแน่นอน